ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดอยู่นะ ทีนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนมากราบไหว้หรือว่ามาขอ โชคขอลาภแล้วกันหรือว่าเป็นศาลแม่ตะเคียนทองนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูแล้วกันว่าท่านอยู่ด้านไหน ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ทางนู้นก็จะเป็นศาลขององค์ปู่องค์ย่าพญานาคใช่ไหมครับก็เดินมานะครับพอเดินมาก็ต้นไม้ก็นี่ร่มรื่นมากนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นศาล นะครับอยู่ตรงมุมของวัดนะครับชื่อแม่ตะเคียนพิมลวรรณ นี่ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก็ มี พี่ๆกำลัง กำลังขอพรอยู่นี่ฮะ คือผมไปอ่านคอมเมนต์ เยอะมากนะ ก็ ส่วนมากก็จะมีโชคมีลาภกันกันเยอะมากนะครับ เผื่อใครเห็นนะก็นี่เห็นไหมมีแป้ง มีแป้ง โอ้โห นะเขาบอกว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้านในกัน
อ๋อค่ะค่ะไม่โลห้า ห้าอีกแล้วเหรอ ห้า เออวางลง วางลงวางลงขยับขยับขยับ
นี่ครับ แม่ตะเคียนพรพิมลวรรณนะครับ แม่ตะเคียนคอนแม่ตะเคียนพรพิมลวรรณนะครับ
วางลงแล้วก็มี
นี่
เปลี่ยนหายหนึ่งหายด้วย
คนก็บอกว่าคนมาขอหวย ขอโชคขอลาภเนี่ยได้กันเยอะมากนะครับ
เหมือนกัน
ผมขออนุญาตเจ้าแม่นะฮะอยากให้ทุกคนเห็น นี่ฮะทุกคน
คนๆนิดนึง ทำมืออะไรโค้ชพ่อดูเออเออ
นี่ผมพาไปดูข้างๆอยู่นะปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยถ่ายอะไรแบบนี้นะ <laughs> นี่ฮะ โหนี่ขนาดด้านหลังยังมีความขลังนะ ใครเห็นเลขอะไรก็อธิษฐานเอาแล้วกันนะครับ เป็นไม้ตะเคียนนะครับ ก็บอกเป็นไม้ตะเคียนทั้งต้นนะเอามาทำไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ฮะเผื่อคนมีโชคมีลาภนะดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภนะครับ อ่า ตรงนี้ด้วยนะฮะเผื่อทุกคนมีโชคมีลาภนะฮะ ได้เลขอะไรก็คอมเมนต์มา ให้ผมด้วยนะ อันนี้เลขอะไรไม่แน่ใจนะ นี่ครับองค์แม่ก็อยู่ด้านใน นะก็จะศาลของ ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมี วัดป่าคลองสิบเอ็ดปทุมธานีก็จะมีแม่ตะเคียน นะพิมลวรรณนะครับที่อยู่ด้านหลังนะ ก็ ใครมากราบไหว้หรือว่ามาสักการะก็เป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคล ไม่มาก็มาเลยไม่ไหว้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าอยากมีโชคมีลาภนะ ผมไปดูคอมเมนต์แล้วก็รีวิวที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะ คือคือพูดในทำนองเดียวกันว่า ท่านเนี่ยให้โชคให้ลาภได้แบบ ตรงมากๆนะเออ อาจจะเป็นใครมีบุญนะครับหรือว่าใครมีวาสนาก็อาจจะทำให้ ทุกคน มีโชคมีลาภก็ได้นะอย่าลืมนะครับเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณครับ